มารีวิวครับให้พี่แน็กกี้นะครับผมโชคชัยมีคะนะครับ ตัวนี้ที่ตอนนี้คือเดี๋ยวจะส่งให้วันนี้เลยนะครับ ตอนนี้มัน6 โมง วันนี้6 โมงครับวันที่9นะครับเดือน11นะครับผมเดี๋ยวจะรีวิวที่อันนี้ก็คือต่อมีกล่องนะครับตัวนี้แล้วก็มีกล่องนะครับผมเดี๋ยวนี้ก่อน มีกล่องแล้วก็มีหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงที่ผมเสียบไฟบ้านละนี่นะครับตัวนี้นะครับ นี่เลยสายยาวๆเลยนะฮะโอเค ผมต่อกีตาร์เข้าแอมป์เลยนะครับ ไม่ได้ผ่านอะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวจะลองไปที่โหมด อันนี้เป็นโหมดธรรมดานะครับ bypass ทุกอย่างนะครับ tuner ก่อนเลยครับ นี่ครับตรงหมดนะครับง่ายๆนะกีตาร์ผมจูนไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็ปิด ต่อไปเริ่มที่ overdrive นะครับ volume นะครับ ตัวนี้คือเป็นเสียง overdrive นะครับ คือค่อนข้างที่จะได้เนื้อเลยนะ ค่อนข้างที่จะได้เนื้อเลยครับ ถ้าเราเพิ่ม gain เยอะก็ได้เป็น distortion ได้ เป็นเหมือน super overdrive ได้ เดี๋ยวนะ ตัวสายผมเหมือนเพี้ยนๆนะครับ เพี้ยนๆนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เพี้ยนๆนะ ประมาณนี้นะครับโทเสียง overdrive ก็ค่อนข้างที่จะ ประมาณนี้นะครับ ผมเสียง overdrive นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง นี่เป็น volume นะครับ ได้ปกตินะครับ โทนนะ ทุ้มแหลมปกตินะครับ gain นะครับผมลด gain ก่อน ใช้เป็นแบบประมาณนี้ก็เล่นได้นะ ไปดูที่ว่าเอา gain เหมือนโหมด distortion นะครับ ตัวนี้ นี่ปรับทุกอย่างไว้กลางหมดเลยนะครับ ยกเว้น volume นะครับ ประมาณนี้ใช้ได้เลยนะครับผมเสียงที่ออกมา เดี๋ยวผมลด นิดนึงนะครับ เพิ่มลดที่ตัวแอมป์นิดนึง Volume นะครับ ได้ปกตินะครับ เบสนะครับ ได้ปกตินะครับ ต่อไปเป็น treble นะแหลมนะครับ gain นะครับ ปรับเยอะนี่เป็น metal ได้เลยนะ ใช้ได้นะครับผม gain ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วข้อดีคือสามารถใช้ boost กันได้ boost กันเลย ก็ค่อนข้างแรงนะครับ gain ใช้ได้เลยอย่างนี้ ไปในฟังก์ชัน delay นะครับ ผมมี delay delay จะมี tap ให้ด้วยนะครับ delay ก็ปรับไปง่ายครับ รุ่นนี้ใช้งานง่ายมาก delay ก็จะมีอันดับแรกคือ mix นะครับ ความดังเบาของ delay นะครับสำหรับหลายๆคนที่จะไม่เข้าใจนะครับตัวนี้นะ ถ้าเราปรับน้อยเนี่ยมันก็จะดังเบาครับอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเบามากนะ ถ้าเราปรับขึ้นมาเยอะขึ้นมาสักเที่ยงนะครับ เสียง delay จะชัดขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเราปรับแบบเยอะๆเลยเสียงก็จะตามเท่ากันเลย ประมาณนี้นะครับ เราปรับไว้ตรงนี้ด้วยกัน ต่อไปก็จะเป็น repeat นะครับ regen นี่คือ repeat นั่นแหละฮะ ไม่มีอะไรมาก repeat ก็คือเสียงตาม ถ้าเราปรับเยอะมันก็จะตามเยอะ สมมติผมปรับเยอะๆเลย ปรับสุดเลยนะ แล้วลองดู ยาวไปเลยครับ เนี่ย เสียงตามยาวเลยครับ ประมาณนี้นะครับ เปิดก่อน ผมปรับไว้ที่เที่ยงนะ มันก็จะตามแบบกำลังดีนะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป time ก็คือระยะเวลาของมันจะให้ตามเร็วหรือช้าในช่วงจังหวะ tap อะครับ ผมลดลงนะ มันจะเร็วขึ้นนะ นี่แหละง่ายๆนะครับ นี่ครับ เพิ่มไปอีก ง่ายๆครับ แค่นี้ครับผม ต่อด้วยก็จะเป็นเรื่องของ tap นะครับ ผมปรับดูที่กลางก่อนประมาณนี้ครับ ผม tap ให้มันช้าลงนะ นี่ครับ ช้าลงอีก นี่นะครับสำหรับคนที่อยากได้ตัวนี้นะครับผมว่าคุ้มเลยนะครับผมในการเล่น เนี่ยก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครสนใจตัวนี้นะครับก็หามาซื้อได้นะครับอันนี้ผมรีวิวของลูกค้านะครับของพี่ชื่อลูกค้าพี่ชื่อแน็กกี้นะครับชื่อแน็กกี้แล้วกันต่อไปจะมีเรื่องของ cab sim เดี๋ยวผมจะลองคร่าวๆก่อนนี้ ผมเปิด cab sim นะครับเปิด ปากเข้าไป cab sim cab sim เนี่ยมันเอาไว้สำหรับยิงตรงนะครับสำหรับสายยิงตรงคือ output เนี่ยออกไปที่มิกเซอร์เลยนะครับผมมันก็จะเป็นเสียง cab sim ที่มันจะแบบมีมวลขึ้นเนี่ยดูฟังนะ แต่เนี้ยผมเปิดผ่านตู้แอมนะครับซึ่งไม่จำเป็นผมใช้หน้าตู้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ cab sim นะผมก็จะปิด cab sim มันก็จะเพราะกว่านะผมปิดนะครับปึ๊บเปิดแล้วฟังเสียง ถ้าผมเปิด cab sim นะครับ ปึ๊บ มันจะคนละ sound กันเลยครับผมเสียงมันจะแบบคนละ sound กันนะครับเสียงมันจะแบบหนาๆใหญ่ๆกว่ามันเหมาะสำหรับสายยิงตรงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจตัวนี้นะครับ Valenton Dapper นะครับหามาซื้อได้นะครับนี่ผมขออนุญาต ลูกค้าเอาคลิปลง YouTube ด้วยนะครับผมเพื่อรีวิวนะครับคนที่สนใจนะครับตัวนี้ศิลปินหลายๆท่านก็ใช้อยู่นะครับ พี่แจ็คชวินก็เคยใช้นะครับหรือว่าหลายๆอีกหลายๆวงนะครับทำที่ใช้กันนะครับโอเคเดี๋ยวนี้ส่งให้เลยนะครับขอบคุณครับ